สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย บริษัทชัยเสรีเมนทอนแอนด์รับเบอร์จำกัด เป็นบริษัทเอกชนของไทยที่ผลิตอาวุธและเชี่ยวชาญด้านระบบป้องกันดินแดน เช่นการออกแบบ ผลิต และอัปเกรดยานเกราะในระบบย่อยและระบบตีนตะขาบ นอกเหนือจากเป็นผู้จัดหาให้กองทัพไทย บริษัทได้ทำการส่งออกไปยัง สามสิบเจ็ด ประเทศ ประกอบด้วยรัฐอาหรับหลายแห่ง อาร์เจนตินา บังกลาเทศ ชิลี เดนมาร์ก มาเลเซีย นอร์เวย์ ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ สวีเดน รัสเซีย สิงคโปร์ ยูเครน และอินโดนีเซีย First Win เป็นรถเกราะป้องกันทุ่นระเบิด ยานพาหนะเคลื่อนที่เร็วของทหารราบ ด้วยการเชื่อมตัวถังรูปตัว วี แบบโมโนคอกที่ให้การป้องกันในระดับสูง ต่อภัยคุกคามในสนามรบที่หลากหลาย รวมถึงทุ่นระเบิดและระเบิดแสวงเครื่อง สามารถบรรทุกกองกำลังได้ถึง สิบ คน พร้อมคนขับ ซึ่งกองทัพเรืออินโดนีเซีย หน่วยนาวิกโยธิน ได้นำเจ้า First Win เข้าประจำการ จากบล็อกเกอร์ข่าว Defense Study ของอินโดนีเซีย ก็มีชาวอินโดนีเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
Pada baris selanjutnya, dua unit Rantis Komodo di posisi kanan dan kiri yang memiliki daya tahan.
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ รถหุ้มเกราะรุ่น First Win ผลิตในไทย แต่ทำไมมาเลเซียถึงอ้างว่าเป็นของมาเลเซีย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ First Win ผลิตที่ไทยโดยบริษัทชัยเสรี ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทย แต่กองทัพมาเลเซียได้ซื้อรถรุ่นนี้ทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปและสิทธิบัตรเพื่อนำมาผลิตเองใช้เองในกองทัพมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไป ไทยไม่เคยบอกว่าเป็นของคนไทย ถึงแม้ชื่อรุ่นจะใช้ชื่อเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือมาเลเซีย แต่ทุกคนก็รู้ว่าอะไหล่เกือบทุกชิ้นจะมีคำว่า Made in Thailand แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ ฉันมั่นใจว่าสติกเกอร์ที่ติดรถ ยางรถ และสีพ่นรถมาจากมาเลเซีย และผลิตในมาเลเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวรถทั้งหมดผลิตในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป นี่เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นที่สองที่กองทัพอินโดนีเซียซื้อจากบริษัทชัยเสรี เพราะก่อนหน้านั้นกองทัพอินโดนีเซียได้ซื้อยานยนต์หุ้มเกราะเบามาแล้ว แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้สองคน คนแรก อินโดนีเซียกว้านซื้อรถหุ้มเกราะไทย ไทยก็น่าจะซื้อผลิตภัณฑ์ของอินโดนีเซียบ้าง คนที่สอง ก่อนอื่นต้องทำให้มีคุณภาพได้มาตรฐานโลกเสียก่อน ถึงจะสามารถส่งออกได้ จากนั้นจะขายหรือนำไปแลกเปลี่ยนกับไทยก็ได้ ความคิดเห็นต่อไป ชัยเสรีเป็นบริษัทเอกชน แต่สินค้าที่ผลิตไม่ใช่กระป๋อง ไม่เหมือนสินค้าของพินแดด สินค้าของชัยเสรีส่งออกไปทุกที่ทั่วโลกและอินโดนีเซียด้วย เป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย เพราะคุณภาพได้มาตรฐานโลก ส่วนผลิตภัณฑ์ของพินแดดยังคงไว้ซึ่งคุณภาพที่น่าสงสัย พินแดดเป็นองค์กรของหน่วยงานรัฐบาลอินโดนีเซีย ซึ่งเชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ทางการทหารในเชิงพาณิชย์นะครับ ความคิดเห็นต่อไป ขอขอบคุณบริษัทชัยเสรีประเทศไทยที่เลือกใช้มาเลเซียเป็นฐานการผลิตยานพาหนะทางทหารแห่งที่สองของบริษัท ความคิดเห็นต่อไป ใครก็รู้ว่า First Win มาจากประเทศไทยไม่ใช่มาเลเซีย อย่างที่ชาวมาเลเซียได้กล่าวอ้าง ด้วยการเอาสติกเกอร์ของมาเลเซียติดที่ตัวรถ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้สำหรับชาวมาเลเซีย หากพวกคุณกำลังมองหาข้อมูลดีๆ ในฟอรัมทางการทหาร ให้มาถามคนอินโดนีเซียได้ ไม่ใช่จะดูใน YouTube แล้วก็เอามาพูดโดยที่ไม่มีข้อมูลจริง ความคิดเห็นต่อไป ผมคิดว่าเราน่าจะทำสัญญาซื้อขายเหมือนกับที่มาเลเซียซื้อไทย คือซื้อแบบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปส่วนหนึ่ง และซื้อสิทธิบัตรมาผลิตเอง ความคิดเห็นต่อไป บริษัทชัยเสรี เขามีชื่อเสียงมานาน เพราะเขาทำอะไร Track System ระบบขับเคลื่อนตีนตะขาบของยุทโธปกรณ์ทางการทหาร ส่งให้กองทัพสหรัฐ ความคิดเห็นต่อไป First Win Ambulance ก็น่าสนนะ ซึ่งเป็นรถพยาบาลหุ้มเกราะที่มีพื้นฐานมาจาก First Win นำมาปรับแต่งห้องโดยสารให้เป็นรถพยาบาลสำหรับผู้ป่วยและผู้ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่อันตราย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ เรื่องนี้ต้องไปถามมิสเตอร์โจโควิโดโด โจโควิโดโด เป็นประธานาธิบดีของอินโดนีเซียคนปัจจุบันนะครับ ความคิดเห็นต่อไป ชัยเสรีเขาโดดเด่นมากเรื่องรถหุ้มเกราะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหาร หรือรถกันกระสุนสำหรับบุคคลสำคัญของประเทศ ความคิดเห็นต่อไป ได้ข่าวว่าญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจรถรุ่นนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นประเทศระดับมหาอำนาจ ต้องหันมาเหลียวมอง ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ยุทโธปกรณ์ที่อินโดนีเซียและมาเลเซียผลิตเอง ก็มีมหาอำนาจให้ความสนใจเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา และเมียนมา ความคิดเห็นต่อไปสำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าขอแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุทโธปกรณ์ในกองทัพ ผลิตขึ้นเองในประเทศก็พอใจแล้ว แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ ฉันเห็นด้วย ถ้าจำเป็นต้องซื้อ ก็ซื้อแบบมีสิทธิบัตร แล้วนำมาผลิตใช้เองในประเทศจะดีมาก มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เป็นการบ่งบอกว่าประเทศในกลุ่มอาเซียน ก็มีศักยภาพในการผลิตยุทโธปกรณ์ใช้เอง อนาคตข้างหน้า พวกเราอาจจะนำมาแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายกันเอง พวกเราจะได้ไม่ขาดดุลการค้ากับประเทศมหาอำนาจ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินโดนีเซีย ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ